สวัสดีค่ะ เข้าสู่ช่องสับปะรดเพื่อน้องช้างอีกแล้วนะคะ ขอขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ทุกๆทท่านนะคะ ที่มอบต้นสับปะรดให้ กลุ่มชาวช้างตกงานได้มีสับปะรดทานค่ะ แล้วก็เพื่อน เพื่อนช้างตกงานได้มีงานทำค่ะ ขอขอบคุณขอขอบคุณแม่แม่ทุกๆทท่านนะคะ ขอให้พ่อพ่อแม่แม่ทุกๆทท่าน จงมีแต่ความสุขความเจริญร่ำรวยเงินทองค่ะ ขอให้เงินไหลกองทองไหลมาค่ะ ขอขอบคุณมากนะคะ พรุ่งนี้ก็จะได้แจกแล้วค่ะ ก็จะได้ปันสุข สับปะรดเพื่อน้องช้างค่ะ ได้เยอะมากเลยค่ะ เข้ามาแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ